ต้องบอกเลยว่าโครงสร้างตัวรถสวยเดิมนะครับ ไม่เคยทำสีนะครับคันนี้น็อตฝากระโปรงเดิมไม่ขยับนะครับ เจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลรักษาดีมากนะครับคันนี้บอกได้เลยนะครับภายในใหม่มากนะครับ ไมล์น้อยมากนะครับคันนี้เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับ เอ อาทิตย์มงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่อุบลราชธานีนะครับ วันนี้ผมมีรถกระบะตัวยกสูง สี่ ประตูนะครับ มารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ถึงคิวของ Toyota Hilux Revo นะครับ ตัวนี้เป็นตัว E Plus Prerunner สองจุดสี่ นะครับ สีดำปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลขไมล์น้อยนะครับ เพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเองนะครับ ใครที่กำลังมองหารถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะครับ บอกเลยคันนี้ทั้งสวยและก็ไมล์น้อยมากๆนะครับผม ราคาต้องบอกเลยว่าเร้าใจสุด เดี๋ยวเราชม รายละเอียดตัวรถกันก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ตัวนี้เขาเรียกรีโวหน้าหล่อนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ แล้วก็มีคิ้วสีดำตัดกับสีตัวโครเมียมสวยงามนะครับผม ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้ครบเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ ตัว E Plus จะแตกต่างจากตัว E ธรรมดาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวให้ชมรายละเอียดโครงสร้างตัวรถกันก่อนนะครับผม ต้องบอกเลยว่าโครงสร้างตัวรถสวยเดิมนะครับ ไม่เคยทำสีนะครับ คันนี้น็อตฝากระโปรงเดิมไม่ขยับนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่ารถสวยเดิมทุกจุดนะครับผมน็อตไม่เคยขยับสักตัวนะครับผม ดูเม็ด แผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจสวยๆเลย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail นะครับผม สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หรือว่าเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นั่นเอง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะครับ เครื่องยนต์นิ่งเงียบนะครับผม สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับ เราเปิดให้ชมนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับผม ใครที่กำลังหารถนะครับ บอกเลยคันนี้ห้ามพลาดอย่างแน่นอนนะครับผม รถสวยเดิมน็อตไม่ขยับ ไมล์เพียง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โล เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับผม ปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวชมรอบตัวรถกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้ง เขาเรียกว่าอะไรคิ้วนะครับคิ้วซุ้มล้อมาให้นะครับผมดูสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับผมตัวนี้ซีรีส์ยางที่ใช้ก็จะเป็น สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับยางดี ยางดีสโตนนะครับผม ยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับคือใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับผม ไฟเลี้ยวก็จะอยู่กระจกมองข้างตรงนี้นะครับ ตรงกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบสีโครเมียมตัดกับสีตัวรถดูสวยงามมากๆนะครับอันนี้เดี๋ยวให้ชมภายในกันหน่อยนะครับ ภายในต้องบอกว่าเป็นโทนสีดำนะครับ ให้ความเป็นสปอร์ตมากๆนะครับผมมีตัวนี้มีออปชั่นจอทัชสกรีนกล้องถอยหลังมาให้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบหกสปีดนะครับเกียร์อัตโนมัติหกสปีดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เดี๋ยวให้ตากล้องซูมเข้าไปใกล้ๆได้เลยต้องบอกเลยว่าคันนี้เลขไมล์นะครับ ไมล์น้อยมากนะครับคันนี้เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม ถือว่าใช้งานมาน้อยมากอุปกรณ์ฟังก์ชัน แอร์แบ็ก เอ บี เอส มีมาให้ครบเลยนะครับผม ด้านข้างก็จะมี กระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับผมก็จะเป็นออโต้บานคนขับเนาะ สังเกตดูด้านหลังก็ สวยๆนะครับ กิบกิบเจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลรักษาดีมากนะครับคันนี้บอกได้เลยนะครับภายในใหม่มากนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับนั่งสบายมากๆเลยนะครับผมสังเกตดูพวกหัวน็อตต่างๆนะครับเดิมๆไม่เคยแกะเคยถอดครับ ใครที่ชอบรถสวยรถเดิมนะครับต้อง มาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับตัว Prerunner สองจุดสี่ E Plus นะครับปี สองพันสิบเก้า เราเสนอขายในราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมค่าประหยัดจากป้ายแดงไปถึงเกือบ สามแสน เลยทีเดียวนะครับผมป้ายแดงขาย แปดแสน ไปปลายเกือบ เก้าแสน นะครับแต่วันนี้ได้งบราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่ด้านหลังก็จะมีโลโก้บอกชัดเจนนะครับตัว E ถ้าเป็นตัว E Plus ก็จะมีกล้องหลังเพิ่มมาให้แต่ถ้าเป็นตัว E ธรรมดานะครับจะไม่มีกล้องหลังไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะครับผม โลโก้ตำแหน่งเดิมทุกจุดนะครับสวยๆเลย นะครับด้านหลังสวยๆไฟท้ายนะครับ นี่ แล้วก็สติกเกอร์พวก Prerunner ต่างๆอยู่ตำแหน่งเดิมทุกจุดนะครับนี่ สีสันต้องบอกว่าเลยว่าสวยเดิมคันนี้ไม่เคยทำสีนะครับ นี่เปิดให้ชมด้านนี้กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวซูมเข้ามาใกล้ๆตรงหัวน็อตได้เลยนะครับนี่ ให้ชมนะครับ หัวน็อตไม่เคยแกะเคยถอดทำสีเลยนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยเดิมทุกจุดนะครับน็อตไม่ขยับจริงๆนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันสิบเก้า แท้ๆนะครับผม รถปี สิบเก้า จดทะเบียน ยี่สิบเจ็ด มิถุนาสองห้าหกสอง นะครับผม ปี สองพันสิบเก้า ช่อง cool box มีมาให้ครบเลยนะครับผม ใครที่หาอยู่นะครับ อยากได้ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับ ครบครบจบจบคันนี้นะครับ ออปชั่นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กล้องถอยจอทัชสกรีนมีให้ครบแล้วนะครับ ยอดจัดต้องบอกเลยว่าลูกค้าประวัติดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วง เข้ามาดูมาทดลองขับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับผม หรือว่าติดต่อเอได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง โทรก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ บอกไว้เลยนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ